ก็ต้องเห็นอย่างนี้ครับว่าตลาดไทยตอนนี้ก็เป็นไปตามตลาดโลกนะแต่จริงๆก็ลงไม่มากขึ้นไม่มากส่วนหนึ่งก็มาจาก
ใช่
derivative 1 ใน 3 เราตอนนี้มาจาก commodity
ค่ะ
ตอนนี้ดีแล้วเดี๋ยวคอยดูว่าถ้าไตรมาส
ครับ
1ดีผมว่ามันทะลุ 12 13 อย่างไฟฟ้าเองก็ไม่ได้ลงละตอนนี้ดี
ครับ
ค่ะ
ขึ้นมาบ้างแต่ไม่เยอะ1 ใน 3เนี่ยมันจะได้ประโยชน์จาก commodity อีกประมาณ 10-20% แล้วกันตอนนี้มันกำลังจ่ออยู่จ่อว่าท่องเที่ยวไงผมว่าตลาดไทยลงแต่ก็ไม่มากหรอก100 จุดนะกรณีถ้าดาวลงแบบ 10-20% นะแล้วลองดูไหมถ้าเกิดท่องเที่ยวมันกลับมาจริงจังนะ
โอ้โห ค่ะ
เออเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ช่วงสั้นๆเนี่ย commodity มันก็ได้เปรียบมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมเพราะพวกนี้มันก็มาจากผลของ
อืม
sanction ทั้งนั้นอะแต่ถ้ามองแบบกลางๆนะคุณต้องมองพวกท่องเที่ยวนี่ขนาดคุณคิดดูนะจีนกับรัสเซียยังไม่มานะโอ้ถ้าจีนรัสเซียมาเอาซีสิ้นปีก็ได้ผม
อืม
อืม
ว่ามันมาแน่นอนอยากจะฝากเอาตัวสั้นก่อนตัวสั้นเนี่ยผมอยากจะฝากอย่างนี้ผมมองตัวแรกเลยเนี่ย ผมมองตัวที่ผมพูดมาหลายทีนะ ตัว อินโดรามา
อ่าค่ะ
IVL
ตัวเมียมันลงมาวันนี้ไงแล้วผมว่าฐานนั้นคือ45
ทำท่าจะขึ้นจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นนะ
44แล้วตอนนี้
อืม
อืม
แล้วผมมองว่า step ต่อไปเดี๋ยวไตรมาส 1มันจะออกมาไม่ประมาณไม่เกินอีกสัก10 วันประมาณนะ
อืม ตามงบนี้เลยใช่ไหมคะ
คอยดูนะฮะไตรมาสนี้จะออกมาแตะเกิน 9,000 อ่ะ
โอ้โห
คุณรู้ไหมปีที่แล้วเขากำไรปีทั้งปีเท่าไหร่
ยอดขายจะกระฉูดเหรอ
<laughs> ปีทั้งปีเขากำไร 22,000 ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย consensus ให้ประมาณสัก 20,000 กว่าๆผมว่าไตรมาส
อืม
1ก็ออกมา 9,000 แล้ว
อืม
ครับ
แล้วไตรมาส 2จะดีกว่าไตรมาส 1อีกนะคุณคอยดูสิผมว่าไตรมาส
อืม
2ละหมื่นล้านขึ้น
โอ้โห
จริง
อี
เพราะว่า margin ที่ดีมากเลย
แต่ว่า ค่ะ
แต่ว่าอะไรครับ
ครับ
อ๋อกำลังจะถามว่าคือเนื่องจากอินโดรามาค่ะส่วนมากอย่างคราวที่แล้วเนี่ยราคามันย่อลงไปคนกลัวเรื่องของยอดขายเวลาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยพี่หมูคะที่แบบว่าสหรัฐหรือว่าที่ในประเทศที่เขาไปลงทุนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โจมตีหมายความว่าไงครับคุณนินาไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อเวลาแบบว่าใช้ trade war อะไรแบบเนี้ยหรือว่ามีการแบบว่าเอ๊ะทางซีtrade
อ๋อ
war หรือว่าการแบ่งแยกของทางด้านยุโรปจีนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ของ
ครับ
อันแรกก่อนนะ
รัสเซียที่มาจากเออ
ไม่อยากจะใช้คำนี้แต่อยากจะบอกว่าเขาอ่ะเป็น อะไรนะแพ็คเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากเรฟูจี
โอ้เหรอ
ครับ
ค่ะ
เอ้าคุณนึกภาพนะตอนนี้กี่ล้านคนที่ออกจากยูเครนไปอยู่
อ่า
โอ้โห
แล้วคุณคิดว่าคนพวกนี้เขาต้องใช้ packaging อะไร
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณคิดแค่นี้คุณก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไม
ค่ะ
margin ของเพชรอินทิเกรตโคตรดีเลยคุณไปดูดิ
อืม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 
อ่า
ไม่ใช่ดีธรรมดานะเรียกว่าโคตรดีเลยเพราะว่า
ค่ะ
demand มันดีมากๆแล้วที่อเมริกาแล้วสินค้าของเขามันคือ necessity มันไม่ใช่ specialty
อืม
ดังนั้นเนี่ย ภาษาเราเรียกว่า demand elasticity มันต่ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือที่คนกลัวผมจะบอกให้นะว่าถ้าเกิด sanction เนี่ยหรือเกิดการเขาเรียกอะไรที่คุณพูดอะ trade อะ จริงๆแล้วอะ IVL ยิ่งดีนะเพราะ IVL เนี่ยเขาผลิตตรงไหนขายตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ส่งข้ามกันไปข้ามกันมา
อืมค่ะอือฮึ
ครับ
เพราะว่าแล้วราคาเขาไปผูกกับภาษาเราเรียก import parity
อืม
แต่ว่าถ้าคุณมี trade barrier เยอะๆหรือมีปัญหาเรื่องโลจิสติกเยอะๆเขายิ่งได้เปรียบนะ
เออ ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
คุณอย่างวันนี้ที่เป็นเนี่ยก็เพราะส่วนหนึ่งเพราะว่าโลจิสติกก็มาจากโควิด
ครับ
inflation ก็มาจากพลังงาน
อืม
อือฮึ
sanction ผมพูดถูกป่ะ
ครับ
แล้ว demand เนี่ยก็มาจากการเติบโตแล้วที่สำคัญคือเขาขาย
ครับ
UK น้อยมากจีนนี่เขามีแค่
อืม
อืม
10% เอง
อืม
อืมค่ะไปที่สหรัฐซะเยอะเหรอคะ
ในเอเชียของเขาอ่ะอยู่ที่อินโดอินเดียแล้วก็ไทยตามมา
ค่ะ
ครับ
เขาไม่ได้อยู่ที่จีนเยอะเลยนะน้อยมาก
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่แปลกอย่างหนึ่งคือ อยู่จีนน้อยมาก
อืม
เออค่ะ
ทั้งที่เป็น global เพราะฉะนั้น เอาประสบสรุปแล้วกันครับว่าทุกไตรมาสต่อจากนี้ไปผมให้ท่านวางไว้เลยว่าน้อยสุดคือ 7,000
โอ้โ
อื
แต่ให้ลุ้นว่า 10,000
ม <laughs> สูง
ห
10,000 10,000 12,000ในไตรมาส 2ขึ้นไป
มาก น้อยสุดนะ
net profit นะพี่เน็ต
ไตรมาส 1อ่ะ
ค่ะ
พี่หมู net profit นะ
วางไว้เลย 9,000
net profit นะไม่ต่ำกว่า 7,000
ใน profit ดิ ไม่ใช่ EBITDA ไม่ใช่ revenue นะ
เอ ออันนี้ฟันธงเลยไตรมาสหนึ่ง 9,000
อ้าว วางไว้เลยครับ 9,000
<chuckles>
เอางี้ดี
ค่ะ
9,000 มันมาแน่
กว่า quarter หนึ่ง9,000 quarter สองเท่าไหร่พี่หมู
เกินหมื่น
quarter สองเกินหมื่น
โอ้โห
quarter สาม
ก็อาจจะ
<chuckles>
9,000 10,000 เพราะฉะนั้นปีนี้ผมให้แค่ 28,000 ผมมองว่าน้อยไป
อ่า
เออโอ้โหค่ะอ่ะ
เอาแค่ถามสามไตรมาสพอละถ้าได้ทั้งปีนี้จะเก่งเกินละ
แล้วถ้าคุณรู้ไหมว่าถ้าราคาถ้ากำไรอย่างนี้จริงๆเนี่ย
<chuckles>
ครับ
PE ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่หรือว่า10 เท่า
ไม่รู้เท่าไหร่10 เท่าเองเหรอ โอ้ เออ
เพราะนั้นเชื่อผมเถอะว่าหุ้นตัวเนี้ยถ้าคุณเทียบกับปิโตรตัวอื่นเห็นไหมคุณดู
อ้าว
GC ลงนะ
ครับ
ปูนใหญ่ก็ลงนะ
เออ
IRPC ก็ลงนะ
อ่า
แต่อันนี้ไม่ลง
เออเออ
คุณไปสังเกตดูสิ
อืม
ตัวแรก IVL พี่หมูทำ fair price ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมมองว่าสิ้นปีอ่ะ เลข6ขึ้น
ท่านนักลงทุนครับสิ้นปีนะย้ำไม่ใช่ซื้อไปวันหนึ่งแล้วมาถามว่าทำยัง
อืม
ไม่ใช่สิ้นวันพรุ่งนี้นะ
ไงนะ <laughs> สิ้นปีนะครับ
<chuckles> ไม่เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาถามพี่หมูใหม่อีกรอบอยู่แล้ว <chuckles>
สิ้นปีนะครับ60 บาท
ไม่มัน
ค่ะ
นะครับ
ก็เหมือนตอนผมพูด EA อ่ะผมก็พูดไปมันก็จะค่อยๆไปของมันใช่ไหม
ใช่ใช
ใช่ใช่ใช่
เป็นรอบๆเป็นรอบๆแล้วก็มาอัปเดตกันทีรอบๆถูกป่ะรอบขึ้นอ่ะพอลงแล้วก็มาดูอีกทีอ่ะโอเคเรารับได้ไหมอะไรก็ว่ากันไป
่ อ่า ค่ะ อืมอืม
ครับ
แต่รอบนี้มันลงมาประมาณ
อืม
4-5 เนี่ยผมว่ารับได้แล้วก็ผมมองว่า50เป็นเป้าสั้นเลยเป้าสั้นแต่ผมมองว่าเป้ากลางสัก3เดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราหัวเราะได้2ทีคือ55
<laughs> แถมเป็นสามอัน
<laughs>
ดีไหม
<chuckles> อ่าดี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 อ่ะ
เอาละไป
ถ้าสิ้นปีแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
พี่หมูให้มา ใช่ค่ะ
พักผ่อนมาไฟเยอะเหลือเกินเอาตัวแรก IVL วันนี้เจอมากี่ตัว
เอาตัวที่2แล้วกันเอา2ตัวพอ
เอาสองตัวตัวที่สองมีอะไร
ค่ะ
ตัวที่2นี่นะผมอยากจะพูดถึงเรื่องไอ้เกี่ยวกับไอ้ โรงพยาบาลนิดนึงเพราะตอนนี้โรงพยาบาลฮอต
เออเออเออโรงพยาบาลข่าว
มันฮอตฮอตจนร่วงหมดแล้วมั้งพี่หมูคะ
ไม่มันฮอตแล้วมันร่วงไปแล้วแต่คุณก็รอจนกว่ามันร่วงดีคุณอย่าไปซื้อตอนมันขึ้นดิ
นี่
เออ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 
นี่ไม่เห็นไหมอ่ะได้เลย
วันนี้มันลงใช่ไหมล่ะ
เออ
ค่ะ
อย่างตัวที่ฮอตสุดๆ2ตัวที่มันไล่มาเนี่ยคืออะไรครับตอนล่าสุดนะรามคำแหงกับ
แล้วเอกชัยใช่ไหม
อ่า
เอกชัยศรีวิชัยใช่ไหมเอกชัยเนี่ย
ค่ะ <laughs> พ่อเอกชัย
ไม่แต่ตอนนี้คือคุณรู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวรามคำแหงอ่ะจะไปซื้อหุ้นศรีวิเอกชัย
อืม
5%
อ่าใช่ค่ะมี
อ่า
รามคำแหงเนี่ย
ข่าวมาแต่ยังไม่ confirm
เป็นบริษัท เขาเรียกอะไร เป็นเครือโรงพยาบาลอันดับ2หรืออันดับ3ของประเทศนะรองจาก
อ่า
อืม
กรุงเทพรองจากบำรุงราษฎร์นะ
ใช่ใช่แต่มันห่างกันเยอะใช่ใช่แต่มันอันดับรองจากเครือกรุงเทพเครือแล้วก็เครือพวกพญาไทอีกเครือหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะแต่ว่ามันห่างกันเยอะไง
ใช่ แต่ไม่ใช่กำไรเขาใกล้กันขนาดนั้นนะแต่ผมบอกว่าเรียงลำดับแต่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เขายังเทรดต่ำกว่าพวกนั้นเยอะ
อ่า อ่า
อืม ค่ะ
ที่หนึ่งนะ
คือแสดงว่าไม่
ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะสมัยก่อน
สนใจรามคำแหงสนใจเอกชัยเหรอที่พี่หมูกำลังจะ recommend เนี่ยตัวไหน
ไม่ผมว่าเอกชัยรามคำแหง2ตัวนี้มันลงมันหนีทั้งคู่เลย
อ๋อครับ
ถูกต้องถูกต้องอ่า
จริงๆคุณซื้อตัวไหนก็ได้แต่ผมก็ถ้าพรุ่งนี้ลงอีกนะผมว่ามีหาจังหวะเตรียมตัวรับซื้อเลยเพราะว่า เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นไปใหม่
อืม
อืมค่ะ
เพราะว่าตัวพื้นฐานเนี่ยมันจะดีแล้วมันมี story ในการที่จะM&A กันด้วย
อืม
ไม่เชิง M&A เราเรียกอะไรดีอะ
ค่ะ strategic partner อ่าค่ะ
ซื้อหุ้นอ่ะ เพราะว่า business model ของรามคำแหงเนี่ยคือการ
ค่ะ
เขาเรียกอะไร partner แบบซื้อหุ้น 5% 10% แล้วก็
ใช่
เอากำไรเข้ามาอย่างนี้ไงคือเขาไม่ใช่แบบไป
ค่ะ
take over เหมือนกรุงเทพอะสไตล์เขาไม่ใช่แบบนั้นไงคุณเข้าใจว่า
อืม อันนั้นเขาคอสไทย
เพราะว่ากินน้อยแต่กินบ่อย
ค่ะ
ไม่ใช่กินใหญ่แต่กินรวบมันคนละแนวกันไงนะมันจะ
เออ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 จริงค่ะใช่
ส่วนบำรุงราษฎร์นี่เขาจะยืนอยู่เขาคนเดียวอ่ะ
<laughs> อย่ายุ่งกับฉันด้วยนะ
เดินเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆของเขาอ่ะถูก
อืม
ค่ะ
ไหม business model มันไม่เหมือนกันแต่ผมก็เลยบอกว่า
อืม
ถ้าให้ผมคิดนะหุ้นรามคำแหงเอกชัยเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่า
ค่ะ
คุณไปสืบดูผู้บริหารอะไรต่างๆเนี่ยใช้ได้แต่ว่าโดยเฉพาะรามคำแหง
ค่ะ
แล้วก็ผมมองว่าหุ้นที่ correct ลงมาเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะกลับไปอีกเอาให้แค่เทรดสัก20 10 20% discount ของกรุงเทพนะหุ้นก็มี upside 60 บาทแล้ว
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
รามคำแหงก็เอา2 ตัว
ค่ะ
อืม
เอา 2-3 ตัวนี้ละกันเป็นชุดแล้วก็ฝากไว้ว่าถ้าใครมอง พวกท่องเที่ยวอ่ะอย่าลืมนะครับถ้าเบื่อที่ไหนผมจะมาดูจังหวะให้แล้วก็ผมคิดว่าหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยฝากไว้เลยแต่ตอนนี้บาร์มันเริ่มมาแล้วนะคุณดูสิ
นี่
อ่า
อ่าค่ะ
มา
อือฮึ
บาร์เนี่ยเขาเรียกว่ามาแน่ขอให้เติมน้ำมันมาเนี่ยเขามาอยู่แล้วเขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่าเขาอะไรครับ
ค่ะ
volume อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
margin ก็
ใช่
fix อ่ะ
ใช่
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว fixed cost fixed margin ผมถามว่า business อะไรที่ fixed cost fixed margin นี่ดีไหม
เออไม่มีความเสี่ยง
อยู่แล้
ดี
ขอให้มีคนเติมขอให้มีคน
วดีดีอยู่แล้ว อ่า
ใช่ขอให้มีคน
เติม
fixed cost fixed margin นะถ้า
ค่ะ
volume ขึ้นนะรวยอย่างเดียว
เออเออใช่ใช่ใช่เพราะมันง่ายไงมันง่ายทำ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ฝากไว้นะครับคนที่พูดตัวนี้เพราะอะไรครับคนชอบลืม